สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเปลี่ยนกระถาง สำหรับต้น opuntia อันนี้นะคะ อันนี้วางแดดฝน 100% เลยค่ะ วางด้านนอก ซึ่งจะเห็นว่า เนี่ยค่ะ ดินเนาะ แห้งแบบแห้ง แห้งมากๆค่ะ แทบจะไม่เหลือดินแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแล้ว แต่ ต้นนี้นะคะ จะสังเกตว่าขนนะคะ ขนเขาจะเยอะมาก ขนเขาละเอียดอ่อนมาก แล้วก็ ถ้าเกิดไม่ระวังนะคะ มันจะติดตามแบบเนื้อตัว ไปแบบเยอะพอสมควร แต่ก็ด้วยหนามแบบนี้นะคะ ที่ทำให้ ต้นเขาดูสวยเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นหนามแบบว่า ปุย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  แล้วก็เป็นสีสี ซึ่งก็เป็นเสน่ห์ของเขานะคะ ยิ่งโดนแดดเยอะๆนะคะ สีของตัวขนเขาอะค่ะ มันจะเป็นสีส้มค่อนข้างชัดเจน ขนสวยมากนะคะ ยิ่งโดนแดดมากๆ ขนจะยิ่งสวยมากนะคะ เหมือนต้นเนี้ย ขนแบบออกแนว สีส้มเลย สวยมากแต่ต้องระมัด ระวังอย่างดีนะคะ อย่าให้ไปโดนเข้าให้ โอเค เรามาเปลี่ยนกันเลยเนาะ อันดับแรกนะคะ หากระดาษมารองนะคะ เพราะว่าอย่าได้เอามือเปล่าจับเชียว โดนหนามแล้วจะลำบากนะ โอเค เดี๋ยวเราขอยกกระถางตัว มาตรงนี้ โอเค เราก็จะ จับ เอากระดาษจับนะคะ เอากระดาษจับตัวต้น แล้วก็ยกออกมานะคะ ออกง่ายมากค่ะ เพราะว่าแทบจะ ไม่เหลือดินเลย ดินเดิมเหลือน้อยมาก เพราะว่า วางกลางแดดกลางฝน 100% นะคะ น่าจะประมาณ ปีกว่าแล้วที่ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ฝนตกลงมามันก็จะ ชะดินออกไปเรื่อยๆนะคะ เนาะ โอเค เราก็จะ เอา เคาะดินเดิมออกนะคะ ก็ให้เหลือไว้นิดหน่อยได้เนาะ โอเคเราจะใส่กระถางเดิมนะคะ จะใส่กระถางเดิม โอเคเราจะเอา ของเดิมเราเหมือนเราใส่หินไว้ ไม่เป็นไร รอบนี้เดี๋ยวเราจะใส่ตัวเป็น ตัว ตะแกรงนะคะ เราซื้อมาเป็นแผ่นๆแล้วก็ตัดค่ะเพื่อที่จะเอามาปิดรู กระถาง ไม่ให้ ดินไหลออกค่ะจริงๆมันก็ นิดหน่อยช่วยได้นิดหน่อยนะคะ เราก็จะ วางตรงรูกระถางนะคะ แล้วก็เราจะใส่ มะพร้าวสับนิดหน่อย จากนั้นก็จะ ใส่ดินนะคะ ดินของเราก็จะเป็นดินทั่วๆไปสูตรใครสูตรมันนะคะ แล้วแต่ ใส่ดินเข้าไป ดิน ใส่ลงไป นิดหน่อย แล้วเราก็จะ เอาต้นวางนะ เราก็จะต้องเล็งนิดนึงนะคะวางตรงๆนะ แล้วก็เพิ่มดินเข้าไป ก็จะลำบากนิดนึงนะคะเพราะว่าเราต้อง ระวังไม่ให้โดนต้นเขาด้วยเพราะว่า หนามเยอะเหลือเกิน เราก็จะเคาะๆ อยู่ได้ยัง เราก็จะเคาะให้ดินมันไปลงที่รากเขานะคะ แล้วก็ กดดินนิดนึง น่าจะพอไหวไหม ขอเติมดินอีกสักนิดหน่อย เราก็ โรยหน้าด้วยหินนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าจะได้ช่วยพยุงต้นนะคะ เพราะว่าต้น ดินเรามันก็ไม่ได้แน่นมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้นจะมีสิทธิ์ล้มได้ เราก็ควรจะเอาหินมาโรยหน่อย ขออนุญาต หาหินก่อนลืมเตรียมไว้ โอเค เราก็จะ อันนี้เป็นหินเก่าพอดีว่าเรา ไม่ได้เตรียมไว้นะคะ ก็เอา หินเก่าที่แงะออกมาจากการเปลี่ยนกระถางของ ต้นอื่นๆ ก็อาจจะไม่ได้มีความสวยงามมากมายนะ มีผสมหินภูเขาไฟแล้วก็ หินหลายๆสี พอเวลาเราเปลี่ยนกระถางต้นใหม่อะค่ะ เราก็จะเอาหินเดิม วางไว้ด้วย เหมือนเป็น reuse เนาะ ก็ เป็นอันว่าเรียบร้อย เขาก็จะ ได้โตขึ้นแล้วก็ได้ดินที่ เป็นดินใหม่ จะได้ เจริญเติบโตนะคะ มันเอียงๆเนาะ ไม่เป็นไร โอเค เรียบร้อย